เลยนะ ออกสตาร์ทเรียบร้อยเอ้า ไม่ติดหนึ่งคันครับหมายเลขสามสิบ
โอ
ธันวาอี้กแล้ว โอ้ย
อ้าว
ธันวาสมทงา
โอ้ยอาจิแกมมานะครับติดนิดนึงนะครับมา
อีกแล้ว
ชูศักดิ์ศรีสุขนั้นติดนิดนึงตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับเป็นคาวาซากินะครับ เค อาร์ ขึ้นมาครับน่าจะเป็นหมายเลขแปดสิบแปดหรือเปล่า
ธันวาเกียร์หลุด
ฮะ
เกียร์โยงหลุด
วาย
โอ้โหเว้นกรรม
น่าเสียดาย
อีหยังวะ
ไม่เป็นไรครับ อุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นได้
อ๋อนี่เขาเขาแซวผมเนี่ยธันวาสมนงาเกียร์โยงหลุดนะฮะ
โอ้โหน่าเสียดายนะครับธันวาเสียใจด้วยครับไม่เป็นไรครับ
โอ้โหนอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นอนก็นอนอยู่ที่เดียวกัน
ไม่เป็นไรธันวาไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรผ่านบ้านไผ่เดี๋ยวผมดักตีเลย
เฮ้ย นักเลง
<laughs> เอามาดูการแข่งขันกันก่อนดีกว่า
ตอนนี้คุณว่าสุรชัยแช่มทรัพย์นั้นอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่
ที่สอง
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยที่เท่าไหร่วะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ผมว่าที่สองนะ
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ไหมที่
อ๋อที่หนึ่งเลย
ใช่ไหม มั่ว
<laughs> โอ้โห
มั่วทั้งคู่
ออกมาเลยนะฮะตอนนี้ เสียงเล้าใจโอ้โห
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตำนานของสุรชัยแช่มทรัพย์เนี่ยมาจากเด็กที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์เขามารายการเอลมิเดเลสซิ่งเนี่ยเขามาขี่ในรุ่นวินมอเตอร์ไซค์ก่อน
หอม ถาม ถามหอมหน่อยว่าหอมเคยลงกับสุรไทยเปล่า
เคยไหม
หรือจะเอาวิสิตเขียวชวี
โอ้โห
รู้จักไหมวิสิตเขียวชวี
ได้ยินชื่อเคยพูด
อ่าเห็นเขาแซวใน เฟซบุ๊ก กันนะ
แต่จำไม่ค่อยได้แล้ว
อ่าวิสิตเขียวชวีนี่ก็ฮุยมอเตอร์สปอร์ตนะ อ่ามาแล้วครับ แปดสิบแปดโดนโดนนะชูศักดิ์ศรีสุขขึ้นมาเลยครับ
อาจีแกมมานี่แรงจริงๆนะ โอ้โห ดูนะฮะ แต่ละโค้งนั้นชูศักดิ์ศรีสุขนะครับใช้รถซูซูกิอาจีแกมมา
เกียรติ
แต่ละเกียร์นั้นกระโดดเลยนะ
เกียรติศักดิ์นุ่นสงนะฮะแปดสิบแปดกับหมายเลขของห้านะฮะ
ใส่กันไม่คิดเลยนะรุ่นนี้ต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจนั้นเกินร้อยอยู่แล้วนะครับ
เอกชัยวรดับ
นักแข่งทางภาคใต้นั้นการแข่งขันก็มีบ่อยๆฮะโอ้ใจถึงครับ
แต่ละคนนะแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะ
ใจถึงมากแล้วก็
หมายเลขสิบห้า
ไม่ใช่ใจถึงอย่างเดียวนะครับน้ำใจของนักกีฬาก็มีเยอะด้วย
ฮะ คนใต้ใจดีฮะ
คนใต้ใจดีอย่างที่สุภาษิตเขาบอกนะครับ
ฮะ นี่บอกว่าน้องเอ้ยเนี่ยโอ้โหมาจากตรัง
ครับ
บอกพาลูกชายน้องยูซุปมาเรียนที่ศาลายา
ฮะ ศิลปากรเอ้ยไม่ใช่ฮะ
เราก็ไม่ว่าง อ่าเราก็ไม่เขาติด
ที่ ไม่ได้ว่างไปดูแลนะ
เขาติดเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ด้วย
ครับ
ไม่ได้ดูแลต้องขอโทษขออภัย
ขออภัยจริงๆฮะ
ตรงแข่งจริงๆนะฮะตรงแข่งจริงๆน้องเอื้อยไพเราะยอมใหญ่เนาะ
ครับ
อ่านะฮะอยู่นี่เองสาร
จ่ายตังค์ให้ผมด้วยแล้วกัน
โอเคเฮ้ย
แปดสิบแปดนี่ใครอ่ะคาวาซากิอ่ะ
ถ้าแปดสิบแปดก็เป็นเกียรติศักดิ์นุ่นสงครับนานโดนเสียบแล้ว
เอาคืนหรือเปล่า
โดนแล้วครับโอ้ยตกเลยครับ
โอ้โห ตำแหน่งเปลี่ยนไปหลายคันเลยนะ
เกียรติศักดิ์นะฮะ โดนดันครับโดนดัน อ่าหกสิบห้านะฮะ ดรันพบทองย้อยนะหกสิบห้า เอ็น เจ ที ชอเจริญยนต์ลงกึงมงคลนคร มงคลอีก๋อยเลสซิ่งฮิปโป ซี ดี ไอ ซิกสปีดลุงพัดแปดเจ็ดนะฮะ แม่แปดสิบแปดกิติศักดิ์นุ่นสงนะจาก เค อาร์ ฮิปโป ซี ดี ไอ บี อาร์ ดี และซิ่งทีมตังโดนดันเลย
โอ้โห ชู
โดนดันออกแท็ก
ชูศักดิ์ศรีสุขอยู่อันดับสองนี่ผมว่าเขามีความพอใจแล้วล่ะ
เขาก็ถือว่าอยู่ในกลุ่ม
เขาเขามีความพยายามที่จะขึ้นบอลแต่ผมคิดว่าคงจะขึ้นยากแล้วล่ะ
ไม่แลกดีกว่า
อย่าไปแลกเลยนะฮะ
เพราะว่าถ้าแลกไปเนี่ยผมต้องวิ่งสิบรอบผมก็ไม่เอาอ่ะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาเป็นปรมาจารย์แล้ว
ใช่ไหม
ฮะ
สิบรอบผมไม่วิ่งนะ
ตอนนี้การแข่งขันเราผ่านไปสามรอบสนามแล้วนะ
แป๊บเดียว
ครับแป๊บเดียวครับแข่งขันกันทั้งหมดหกรอบสนามนะครับ
อืม โอ้โห
ฟ้าใสไรเดอร์วันนี้ถ่ายคลิปอีกหรือเปล่า
มาไหมอ่ะ
มาผมว่าเขาแอบซุ่มถ่ายคลิปอยู่
อืมคลิปเขานี่คนดูเยอะนะ
เยอะมากนะฮะ
ทั้งติ๊กต็อกทั้งอะไร
ติ๊กต็อกอะไรต่างๆนะฮะ
แล้วก็มีคลิปด้วยนะ
มีคลิปไหมฮะ
อ่า
สีกา
รถร้านเขาได้ขายดีนะ
ดีไหมครับ
ขายดี
บ้านเขาอยู่ไหนอ่ะ
นี่แถวแถวใกล้ๆไก่สารแดงอ่ะ
อ๋อ
แถวแถวสายสองสายสามเนี่ย
อย่างนั้นเดี๋ยวต้องไปทานราดหน้าแม่บุญเรือน
เออ
ไปสนามหลวงสองแล้วไปหาฟ้าใสไรเดอร์
นี่พอพูดแบบนี้นะยิ่งขายรถดีเลย
จริงหรือเปล่า
เออเขาขายสองจังหวะอย่างเดียว รถเขาสวยนะ
ครับ
เออรถเขาสวย
เอาละครับตอนนี้มาดูกันครับ โอ้โห
ดารันพบทองย้อยอะ ติดมาแล้วครับชูศักดิ์ศรีสุขมาเจอคู่ปรับคนใหม่แล้ว
ใครอ่ะ
เนี่ยดารันพบทองย้อยจากเฮชิงฮะ
ไม่ใช่สิไม่ใช่สิริชัยยวนเกิดนะ
เป็นนักแข่งของ เนี่ยนะ ดารันพบทองย้อย เอ็น เจ ที ชอเจริญยนต์นะครับ
หกสิบห้าเนี่ยนะ
ใช่
ถ้าผ่านค่ายนี้มาแล้วไม่ต้องห่วง
เมื่อวานเมื่อวานไม่ได้ลงอ่ะ
เมื่อวานไม่ลงละ
อ่า
ลงไหม ไม่ได้ลง
ลงไหมไม่ได้ลงเพิ่งลงวันนี้อ่ะ
เออ ชูศักดิ์ศรีสุขอย่าแผ่วแล้วกันเพราะขึ้นชื่อว่าชอเจริญยนต์นี่การันตีได้มาจากไหนคุณก็รู้
อย่า เฮียชิงเคยได้ยินไหม คนบ้าขี่ซูนะ
อ่า
คนดีขี่ฮอนด้า
จริงดิ
คนทำก็บ้าด้วยใช่ไหม
เฮ้ย
อันนี้ช่างอะไรช่างชูศักดิ์ศรีสุขชื่อช่างอะไรฮะ
ช่างเลยฮะ
อ๋อช่างมงคลคนนี้เหรอลงกึ่งมงคลนครศรีเนี่ยเหรอ
เออ อ่า
อ๋อหล่อนะเนี่ยโอ
ปากห้วานปากหวาน
ไอเสื้อแบบนี้ผมเคยใส่นะ
จริงดิ
จริงแต่ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยมงคลลงกึ่งมงคลนครศรีเนี่ย
เมื่อก่อนคุณทำยูตะอิเกกายาใช้รถซูซูกิ
<laughs>
ทานน้ำพริกกะปิ
เฮ้ย อะไรนะ แน
คนบ้าขี่สูลูก
่ ผมก็ขี่ซูอยู่แหละ
นี่ดูฮะสูไทยแชมป์ซับ
ยาวมาครับคนดีขี่ฮอนด้าโดยสูตรไทยแชมป์ซับครับ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ
อ่า ยกให้เขาเป็นคนดีไป
เดี๋ยวดูครับตอนเข้าเส้นชัยดีกว่าว่าเขาจะยกล้อหรือว่าเขาจะเปลี่ยนท่าใหม่
อ่า ยาวมาครับชูศักดิ์ศรีสุขดารันพบทองย้อย เอาคุณว่าโดนไหม
ไม่แน่
อ่าผมว่า เนี่ย พี่มงคล โดนไหม
ไม่แน่
อ๋อทีมอ๋อ
อ๋อมาด้วยกัน
อีหยังวะ
แหม่แล้วก็หลอกให้เราบรรยายมาด้วยกัน
เขาเขาเขาบอกเขาพูดออกมาได้ไงว่าทีมเดียวกันซูซูกิฮอนด้าทีมเดียวกันเหรอ
เขามาบ้านเดียวกัน
อ๋ออยู่ใกล้กัน
เอ อ
อ๋อมีลูกหยอดด้วยนะ อ๋ออาจารย์เหรอ
อ๋ออาจารย์ชิง
อ๋ออาจารย์ชิงเป็นอาจารย์คุณมงคล
ครับ
ช่างมงคลลงกึ่งมงคลนครศรี
ไปหาไหม
ไปแน่
คุณจะไปพาไหมล่ะ
พาอะไรอ่ะ
ภาระเขาไง
อืม พูดไปเอ้า โดนไปแล้วเหรอ
ยัง
ทำไมมาโดดๆเดียวๆอ่ะ
final lap แล้วครับ
อ๋อเอากล้องยังหาไม่เจอแล้วรถวิ่งเร็วจัด
Final lap แล้วครับสุภาไทยแชมป์ทรัพย์ครับหมายเลขแปดสิบสองนะครับ
อ่ามายาวเลยครับ
นี่ เจ้าของรางวัลนี่ไม่ต้องพูดกันนะครับแชมป์ถ้วยพระราชทาน
ครับ
แชมป์ประเทศไทย
แชมป์อาเซียน
แชมป์อาเซียน
โอ้โห
ความสามารถนี่เขาโอ้โหเยอะมากนะฮะ
เขายังอ่ะรอบนี้ ยังยังอีกรอบหนึ่ง
ยังอีกรอบหนึ่ง
ผมจะดูว่าเขาจะทำทำหัวเรืออินโดเปล่า
อ่าเดี๋ยวดูฮะว่าเขาตอนช่วงเข้า
จะเอาท่าไหน
เขาดูฮะเขาดิฟเข้าเลยไหมน่ะ
เหรอ
เห็นไหมดิฟเข้าเลยนะครับ
แม่ลีลาดี
โอ้โห ไม่ยกอ่ะยกล้ออีก
เอว แม่ยกล้อด้วย
อ๋อมา
รอบรอบนี้ไม่รอใครเลย
ครับ
ไม่เล่นละไม่เล่นละ ปกติเล่นตลอด เล่นตลอดทางแย่ชูศักดิ์เรื่อย
ครับ ชูศักดิ์ก็ไม่เล่นแล้วเหมือนกัน
รอบนี้เฮียชิงบอกว่าสนามหน้าไม่ให้ขี่แล้ว
ขี่เหอะ
เขาให้ตุ๊ตู่ขี่แทน
โอ้โหคุณอย่าเลย
<laughs> หาเฮียชิง
ขอร้อง
หาสนามหน้าให้ตุ๊ตู่ขี่แทนใช่ไหม
ขอร้อง
อย่านะผมเคยแข่งกับเฮียชิงมาแล้วนะ
จะคุยว่าเป็นอดีตนักแข่งเก่าอีกแล้ว
ไม่ใช่ผมจะบอกว่าเฮียชิงเคยแข่งกับผม
โอ้โห
พูดให้ฟัง
เอาละครับตอนนี้สุวไทยแชมป์ทรัพย์ครับหมายเลขแปดสิบสอง
มาแล้วครับ ยาวมาเลยฮะ ผมจะพูดไปเมื่อกี้เนี่ยผมเคยคุยนะผมแข่งกับทวีปคงประโชติฮะเขารีบมาหวัดดีผมเลยอ๋อแข่งกับอาจารย์ผมเลยเขาว่าโอ้
เหรออ๋อ ดิเรกอาชวงศ์นี่เคยแข่งกับเขาไหม
โอ้ยอย่าให้คุยอย่าให้เหลา
เหรอ
เหลาแล้วเยอะ
อืม
อ้าวอีกไม่กี่เมตรแล้ว วิสิตเขียวชวีเขาก็เชียร์อยู่นะ
จริงเปล่า
เขาบอกไม่สนุกเลยขี่แบบนี้เขาว่า
ทำไมอ่ะ
นำห่างเกิน
ไม่มีดราม่าเลยนะครับเพราะว่าบอลดอนตัวแม่เป็นนักแข่งที่มารยาทดีอยู่แล้วนะ
<laughs> อ่ามีนิยมเยอะฮะคนรู้จักเยอะ
เธอสิบสองเธอสิบสามทางตรงยกไม่ยกยกไม่ยกว่ามาเลย
อ่ะแป๊บเดียวมาแล้ว อ้าวหัวเรืออินโดเอาท่าไหน
เอาเลยเอาท่าไหนท่าไหน อ่าท่ามดแดง
เอ
วันนี้ท่ามด่แดงนี่เอ
เท ท่าเท่ท่าเท่มาแล้วชูศักดิ์ศรีสุขข้างหลังแล้วสวน สวนเลยเห็นไหมน่ะ เบอร์สิบเอ็ดเข้ามาเป็นที่สองแล้วก็ดรัณภพทองย้อย
ไม่ใช่
เฮ้ยเป็นเบอร์สิบห้า
สิบห้าและแปดสิบแป
เวรกรรมจริงเหรอฮะ
โซ่ขาด
ดารภพทองย้อยโซ่ขาด
ครับ
เฮียชิง วางยามาเนี่ย
นี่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 เดี๋ยวดูฮะ
โซ่ขาดไปฮะดารภพทองย้อย
เก็บภาพของเจ้าบอลนะสุไทยช่ำทรัพย์
เป็นเบอร์สิบห้านะฮะเข้ามาแทนเป็นตำแหน่งที่สามเอกชัยวรดับ
ครับ
อ่านะฮะ อ่ะ เราได้เห็นลีลาของสุไทยแช่มซับนะหล่อเขาเสร็จนี้ยกล้อยกไม่ขึ้นติด
ได้แค่นี้แหละ
ติดพุง
ได้แค่นี้แหละ
พูดคำเดียวว่าติดพุง
เราไปพบกับผู้ทำรายการสักครู่หนึ่งครับ